นะครับนี่ก็คือเทคนิคการอาบน้ำหมานะครับ จากเอ่อ แม่บ้าน นะครับ แม่บ้านของช่อง YouTube หนุ่มบึงกาฬ channel นะครับ อืม ขั้นตอนแรกนะครับก็ลากสายยางออกมานะครับ ก็สีดสีดสีดนะครับ สีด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 ใส่ บักรถถังนะครับฉายาก็คือแรมโบ้อีสานนะครับแต่ชื่อเล่นก็คือรถถังนะครับ ฉายาเจ้า ตัวเล็กนี้ก็คือแรมโบ้อีสานนะครับอืมไอแรมโบ้อีสานมันไปเล่นน้ำมานะครับสกปรกมากนะครับ แม่อ่าแรมโบ้อีสานก็เลยจัดการซะเลยนะครับ อ่าก็ลูบลูบลูบเออเออเพิ่นก็สบายได้บัดนี้สบายเนื้อสบายตัวเพิ่นว่าเอ่อบัดนี้ก็ลูบแล้วบาด อ่าลูบตาก่อนอ่าสวยนะว่าซั่นสวยนะสวยนะอืมสวยนะจักหน่อยเออลูบปากออกลูบปากออกเออลูบปากออกมาจักหน่อยนะครับเนาะอืมเช็ดขี้หูขี้ตาเพิ่นน่ะจักมือละบ่นี่บ่ได้เช็ดขี้หูขี้ตาเออ แล้วก็เปิดน้ำออกมานะครับอ่าน้ำนี่ก็น้ำที่เย็นเย็นนะครับน้ำเย็นมากนะครับเนาะ อ่าแล้วก็สีดทางหลังก่อนนะครับสีดทางหลังก็ลูบท้องนะครับลูบท้องลูบแอวนะครับอืมลูบภายในนะครับอืม อ่าทำกับทำน้อยหน่อยดอกครับทำมานะครับ ตอนนี้กำลังน้อยหน่อยครับนะอายุอ่าบ่โดนบ่หลายครับอ่า ห้าเดือนนะครับห้าเดือนนะครับยี่สี่วันนะครับเนาะ เกือบหกเดือนแล้วนะครับเนาะอ่าก็รูปทั้งหน้าได้เลยโอ้เพิ่นว่าโอ้ยคือเย็นแท้เนาะแลมโบอีสานว่านะครับนี่คือฉายาแลมโบอีสานนะครับเนาะ เออฉายาเจ้าเพิ่นแลมโบอีสานครับสีดขนออกมาจิ๊ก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 อืมถือแชมพูนะครับล็อกคอเรียบร้อยนะครับ ล็อกคอนะครับเอ่อแชมพูลูบข้างหลังนะครับแชมพูลูบหลังนะครับ เอ่อลูบหลังจังหน่อยอ่า ลูบหลังสะอืมมีแฮงเด้ว่าซั่นเด้ มีแฮงเด้ว่าซั่นเด้ อ่า ลูบหลังเพิ่นก็คือลูบหลังลูบก้นอ่าลูบ ต่อไปจะบ่ไปเล่นน้ำอีกแล้วว่าซั่นจะบ่สกปรกอีกแล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็ลูบแล้วอืมแชมพูนี่ก็ขวดละจักบาทบ่นี่บ่รู้คือกัน ขวดละจักบาทแม่บ้าน
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทเพิ่นว่าซื้ออยู่ร้านทุกอย่างยี่สิบบาทคือเก่าละอืมหม่องเก่าเพิ่นละทางโค้งสี่แยกบึงกาฬนั่นล่ะครับ อืม ร้านนั่นละอืมร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับเนาะอืม แล้วก็ลูบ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 อืมลูบหางลูบขนออกมาอืม ประสบความสำเร็จของ เอ่อ การ อาบน้ำหมามานี่ก็โอ้ย หมาตายพอกี่ตัวนะครับเนาะพี่น้องเนาะ คือตัวนี้ก็คือตัวสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ อ่า อ่าเห็บเห็บอิหยังอยู่ในนี่ก็ด้วยตายเบิดนะครับเนาะ อ่านี่บอนะครับเห็นเม็ดเห็นเห็ดแล้วครับอืมเด็ดออกมาเห็ดแท้ๆอืมเห็บหมานะครับเนาะอ่า โอ้ยอาบน้ำมันป่งออกมาหลายคนนะครับเห็บหมาครับ ถูตีนนะครับถูตีนถูถูคือคนนี่ละอืม นะครับถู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 เพิ่นว่าโอ้มีแหงเด้ว่าซั่นเด้เออ เออ ครับถูไปถูมานะครับ บ่ไปไสบ่เนี่ยเพิ่นว่าเออ จักแม่นอีหยังแหน่ท้องอีหยังแหน่เต็มท้อง บูดออกมาอ่า นะครับเนาะ ฮะ หุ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 นะครับ หุท้ายหุถึงเรียบร้อยนะครับพอเรียบร้อยแล้วนะก็เอาน้ำ เอาน้ำเอาน้ำหวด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 นะครับเอาหัวไว้จะไปใส่ว่าจะไปไปว่าจะเด้อเออพอดีมีเสือกล็อกพอดีว่าจะ เพิ่นว่าพอแล้วพอแล้วว่าจะเด้อแรมโบ้อีสานว่าพอพอแล้วว่าซั่นฉายาแรมโบ้อีสานนะครับนะแต่ชื่อเอิ้นเพิ่นบักรถถังนะครับชื่อเพิ่นบักรถถังแต่ว่าฉายาแรมโบ้อีสานนะครับ ก็คือเท้าขาเลาะนะครับเท้าเลาะทุกทิศทั่วแดนนะครับ ไปไสไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับเบิดได้อยู่หันนะครับเอ่อบักแรมโบ้อีสานนะครับยิง ยิงเขียวพี่พี่ว่ากูหนาวว่ากูหนาว เพราะว่าไปกูได้ว่าจะกูหนาวเร็วว่าจะเด้อเออนะครับเนาะอืม สำหรับคลิปนี้ผมก็เอามาให้เบิ่งนะครับเป็นสนุกสนานนะครับอ่าสำหรับคลิปอ่าอาบน้ำให้หมานะครับเนาะ อ่าก็กดถูกใจนะครับอืมกดติดตามให้ผมในเด้อนะครับในช่อง YouTube หนุ่มบึงกาฬนะครับเนาะ อ่าแต่ก็ใน Facebook นะครับ อ่าหนุ่มบึงกาฬคนชาวไร่นะครับเนาะ อืมจังได้ก็เฮ็ดให้ผมปังๆนะครับช่อง YouTube นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็เพิ่งสร้างเพิ่ง เฮ็ดขึ้นมาแต่ว่ายังบ่ทันได้ผ่านกฎเกณฑ์ก็อยากให้ผ่านกฎเกณฑ์แล้วเนาะน้องเนาะอืมก็ซอยๆผมหน่อยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ตุ๊ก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